ดวงรายวัน ประจำวันศุกร์ที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 ขึ้น 3 ค่ำ เดือน 8 ปีขาล ตรงกับวันสถาปนาลูกเสือแห่งชาติ คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน งานของคุณจะมีการลงทุนที่สูง หรือต้องใช้หุ้นส่วนเข้ามาช่วยกระจายงานและความเสี่ยง แต่จะเป็นงานที่มีความก้าวหน้าเป็นอย่างดี วันนี้เหมาะกับการทำงานที่เกี่ยวกับการเงิน ซึ่งต้องมีการตัดสินใจอย่างรอบคอบและซื่อสัตย์ คุณจะมีชื่อเสียงมากขึ้นในธุรกิจหรืองานที่ทำ การเงิน หมุนเงินยาก เพราะต้องเสียเงินไปกับการช่วยเหลือคนในครอบครัว ซึ่งทำให้คุณหัวเสีย จนอาจต้องทะเลาะกับคนในครอบครัวในเรื่องเงินเงินทองทอง บางครั้งก็น้อยใจว่าทำไมอะไรอะไรก็ต้องมาลงที่คุณ แต่ขอให้อดทนนะคะ ผลดีจะต้องตามมาในอนาคตแน่นอน ความรักและครอบครัว ระวังคนที่จะรวบรัดเอาเปรียบคุณ ยิ่งหากคุณเป็นหญิง ระวังความเสียหายในเรื่องทางเพศจะเกิดขึ้นได้ คนที่คบกันอยู่ คนรักของคุณก็มักจะชักนำไปในทางผิดๆ ให้พิจารณาให้ดี และระวังข้อพิพาทบาดหมางในครอบครัวที่มักจะเกิดจากความขัดแย้งในเรื่องชู้สาว สีมงคล สีดำ สีม่วงเข้ม สีกรมท่า เสริมความคล่องตัวทางการเงิน โชคลาภจากการเสี่ยง และมรดก ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมความสุขสมหวังในความรัก ความเมตตารักใคร่จากผู้ใหญ่และคนทั่วไป เวลามงคล 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา 30 นาทีคนเกิดวันจันทร์ การงาน วันนี้หนักไม่เอา เบาไม่สู้ อยากแต่ที่จะอยู่ในโซนที่ปลอดภัย ทำให้ไม่ค่อยกล้าทำอะไรเสี่ยงๆ หรือบางคนอาจถึงขั้นเกี่ยงงานหนัก เลือกทำแต่งานสบาย ก็จะทำให้ถูกเพ่งเล็งได้นะคะ คนค้าขาย วันนี้ติดสบายไปหน่อย ควรเพิ่มความกระตือรือร้นขึ้นอีกค่ะ การเงิน คุณเหนื่อยหนักกับการแก้ปัญหาเรื่องการเงิน หมุนเงินไม่ทัน และมีเกณฑ์ที่จะสูญเสียผลประโยชน์ในด้านต่างๆ อย่างที่สุดจะยื้อ แต่อย่างไรก็ไม่ควรจะหมกมุ่น ครุ่นคิดมากเกินไป เพราะอาจจะต้องเสียเงินทองเพิ่มในการรักษาตัวจากการเจ็บป่วยที่เกิดจากความเครียดได้ วันนี้งดการเสี่ยงทุกชนิดค่ะ ความรักและครอบครัว อย่าจับปลาสองมือ เหยียบเรือสองแคม คุณจะเกิดความทุกข์จากสถานการณ์ที่คุณสร้างขึ้นเอง ใครที่ตั้งครรภ์ให้ระมัดระวังอุบัติเหตุ คนรักคู่ครองจะมีเรื่องระหองระแหงให้ปวดใจ ส่วนคนโสด รักใครชอบใคร วันนี้ยังไม่สมหวังค่ะ สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมโชคด้านการเงิน การเพิ่มมูลค่าของสินทรัพย์ และลาภลอย ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมความรักสามัคคี บริวารรักใคร่ อยู่ในโอวาท เสริมเมตตาบารมี เวลามงคล 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันอังคาร การงาน ธุรกิจกงสี หรืองานที่ได้รับสืบทอดมาจากบรรพบุรุษ จะเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้น ด้วยความสามารถในการจัดการที่ดีของคุณ คนที่ทำงานประจำจะสามารถสร้างผลงานที่ดีในการจัดการงานได้อย่างมืออาชีพ ได้รับคำชื่นชมจากเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชา การเงิน หากเหนื่อยนักก็พักเสียก่อนนะคะ เงินอาจจะหายาก แต่ใจของคุณนั้นทดท้อและเหน็ดเหนื่อยกว่าความเป็นจริง อย่างไรเสียก็ตั้งสติให้ดี เพราะในความเป็นจริงนั้น หากคุณมีพลังในการหารายได้ และลุกขึ้นมาทำ ก็มักจะไม่พลาดเป้า เพียงแต่คุณก็มักจะท้อกับหนี้สินที่มีอยู่ในวันนี้ ความรักและครอบครัว คุณมีเกณฑ์จะเข้าไปเป็นมือที่สาม หรือหลงรักคนที่มีเจ้าของแล้ว บางครั้งก็รู้สึกสับสนระหว่างความรักและความถูกต้อง คุณอ่อนไหวกับความรักเป็นพิเศษในวันนี้ สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมความเป็นมงคล ความสง่างาม โดดเด่นเหนือคู่แข่ง ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมเมตตามหานิยม มิตรภาพแน่นแฟ้น ความรักราบรื่น เวลามงคล 13:30 น.ถึง 15 น.คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน คนที่ทำงานประจำมีเกณฑ์ที่จะต้องโยกย้ายสถานที่ทำงาน หรือปรับเปลี่ยนตำแหน่งงานให้เหมาะสม สร้างสมดุลในองค์กร บางคนจะต้องเปลี่ยนมาเป็นนายตัวเองก็เป็นได้ แต่อย่างไรขอให้ถือว่าความเปลี่ยนแปลงใดๆ มักจะนำไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเสมอ การเงิน คุณกระตือรือร้นในการหาเงิน มองหาช่องทางใหม่ๆอยู่เสมอ และไม่ลังเลที่จะลงมือทำทุกอย่างที่จะสร้างรายได้ให้กับคุณ วันนี้อาจจะเหนื่อยหน่อย แต่รายได้ที่ได้รับก็คุ้มค่ากับความเหนื่อยยาก ความรักและครอบครัว สำหรับคนโสด ใครที่เข้ามาในช่วงนี้ คุณจะมองเขาอย่างพินิจพิจารณา และมักจะเลือกคนที่พร้อมทางด้านฐานะการเงินและการงาน มากกว่าที่จะเลือกเพราะความดี ซึ่งควรพิจารณาอย่างรอบคอบนะคะ ส่วนคนมีคู่จะช่วยกันสะสมเงินทอง เพื่อความมั่นคงของครอบครัวกันอย่างแข็งขัน สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมการเงินคล่องตัว โชคลาภลอย และความช่วยเหลือทางการเงิน ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมความเชื่อฟัง ความอ่อนน้อม และโชคจากคนใกล้ตัว เวลามงคล 0 นาฬิกาถึง 1 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน งานที่เกี่ยวกับการบริหารการเงิน บริหารความเสี่ยง คุณจะทำได้ดีและโดดเด่นเป็นพิเศษ วันนี้คุณขยันและกระตือรือร้นดีมาก งานค้าขาย คุณฉลาดกว่าคู่แข่ง และทำเงินได้มากกว่า การเงิน รายได้คุณจะเข้ามาตามครรลองของมัน แต่ถึงจะมีเงินไม่มาก คุณก็สามารถบริหารเงินได้อย่างดี ไม่ติดขัด วันนี้คุณใช้เงินแต่ละบาทอย่างรอบคอบ คิดก่อนจ่าย จ่ายยาก ทำให้มีเงินเก็บเพิ่มขึ้น ความรักและครอบครัว ควรชวนกันไปทำบุญสร้างกุศลในวันนี้ จะช่วยให้ครอบครัวมีความสุข เจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้น วันนี้อาจได้มีข่าวดีเรื่องการบวชของลูกหลาน หรือได้เข้าพบกับพระ หรือนักบวชที่คุณเคารพเลื่อมใส ความรักในวันนี้สำหรับคุณจะเปลี่ยนเป็นความเมตตา สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมความรักความนับถือ และความสดชื่นในการทำงาน ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ ทำการใดก็ได้รับความร่วมมือและประสบความสำเร็จ เวลามงคล 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน วันนี้คุณอาจตัดสินใจเด็ดขาดในเรื่องงาน เช่น ตัดสินใจออกจากงานเดิมเพื่อไปเริ่มงานใหม่ หรือตัดสินใจยุติบทบาทบางอย่างของคุณลง เพื่อปรับสมดุลให้กับชีวิต อาจจะมีการเดินทางในเรื่องงานที่จะมีผลกับอนาคตความก้าวหน้าของคุณเอง ซึ่งการตัดสินใจที่รอบคอบเป็นสิ่งที่สำคัญในวันนี้ การเงิน คุณเหนื่อยกับการเป็นหนี้ แต่ต้องตามหมุนเงินจ่ายหนี้ที่ค้างๆและพอกพูนขึ้นมาจนยากจะแก้ไข มีเกณฑ์ต้องขายหลักทรัพย์เพื่อนำเงินมาหมุนใช้จ่ายและใช้หนี้ ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร ให้อดทนไว้สักพักค่ะ ความรักและครอบครัว คุณมีโชคในด้านความรัก มีเสน่ห์ในการเจรจาพาที พูดอะไรก็มีแต่คนรัก คนหลงได้ง่าย แต่คุณก็ยังไม่รู้สึกอยากจะจริงจังในความรัก คงเพราะยังเลือกได้ และรักที่จะเลือกอยู่ ส่วนคนมีคู่ ความรักเรื่อยๆ สบายๆ มีความสุขดีค่ะ สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมความร่ำรวยมั่งคั่ง เงินทองไหลมาเทมา ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมความเข้มแข็งทางจิตใจ ความไม่หวั่นไหวต่อสิ่งทั้งปวง เวลามงคล 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันศุกร์ การงาน งานที่อยู่ในระยะเริ่มต้น หรือคนที่เพิ่งเริ่มงานใหม่ จะมีความกระตือรือร้น ขยันขันแข็ง ซึ่งจะเป็นผลดีในอนาคตทางการงานของคุณ งานการเงิน การลงทุน เล่นหุ้น หรือมันนี่เกม จะก้าวหน้าดี แต่ให้ระวังผลในระยะยาว ให้หาความรู้เพิ่มเติมเสมอ การเงิน การเงินไม่ขาดมือ วันนี้คุณหาเงินง่าย ทั้งงานที่ถนัดและงานเสริมที่ถึงแม้ไม่ถนัดนัก แต่ก็จะสามารถสร้างรายได้ได้อย่างงาม บางคนจะใช้เพียงวาทศิลป์หรือไอเดียที่ล้ำหน้ากว่าใคร สร้างรายได้โดยไม่เปลืองแรงมากอีกด้วย และอาจมีโชคในการเสี่ยงอีกด้วยค่ะ ความรักและครอบครัว รักทางไกล รักออนไลน์จะเกิดขึ้นกับคนโสด ให้พิจารณาให้ดีก่อนจะเทใจนะคะ ส่วนคนมีครอบครัวมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลร่วมกัน หรือคนในครอบครัวต้องย้ายไปอยู่ต่างแดน สีมงคล สีแดง สีทอง ส่งเสริมด้านสุขภาพที่ดี ความปลอดภัย และความปลอดโปร่งใจ ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมความมั่งคั่ง เจริญรุ่งเรือง ได้รับความนิยมยกย่อง เวลามงคล 4:30 น.ถึง 6 น.คนเกิดวันเสาร์ การงาน จำเป็นที่วันนี้คุณต้องกลับไปแก้ไขงานเดิมที่ทำเสร็จไปแล้ว แต่เกิดความผิดพลาด หรือยังไม่สมบูรณ์ให้เสร็จสิ้น หากคุณเป็นข้าราชการ อาจจะได้โยกย้ายกลับมาทำงานในภูมิลำเนาเดิม งานที่คุณถนัด หรือเป็นงานที่ทำสืบทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษ จะมีความเจริญก้าวหน้าดีมาก การเงิน คุณใจใหญ่ชอบเสี่ยง ทำให้วันนี้การเงินส่วนใหญ่ต้องมีการลุ้น ยังไงก็ขอให้ระมัดระวังนะคะ บางคนจะใช้เงินในการเริ่มต้นลงทุน แต่มักจะชอบลงทุนแบบเสี่ยงๆ ควรศึกษาให้รอบคอบก่อนลงทุนด้วย ข้อดีของคุณในวันนี้คือมีความกระตือรือร้นในการหาช่องทางรายได้ ข้อเสียคือมักไม่ค่อยเลือกวิธี ความรักและครอบครัว รักของคุณจะขมขื่นใจ เพราะพบกับปัญหาที่เหมือนหาทางออกไม่ได้ คุณจะคิดมาก บางเรื่องก็เป็นการคิดไปเอง หวาดระแวงคนรักจะมีใจเป็นอื่น ส่วนคนโสด วันนี้อาจถูกผู้ใหญ่บังคับให้ต้องแต่งงาน หรือคบกับคนที่คุณไม่ถูกใจ สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมกำลังใจที่ดี ความอุดมสมบูรณ์ ได้รับความนิยมยกย่อง ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมความกล้าหาญ ความอดทน และมุ่งมั่นในสิ่งที่ตั้งใจ เวลามงคล 22:30 น.ถึง 24 น.ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ